สวัสดีค่ะ มาวันนี้มาทำกับข้าวกับสาวดอยนะคะ วันนี้เมนูของเราคือเดี๋ยวจะมาทอดปลาทูเค็ม เอากินง่ายอยู่ง่ายสไตล์สาวดอย อันนี้เป็นถั่วเน่านะคะ ถั่วเน่าแผ่น ถั่วเน่าแผ่น เอามาทอด กินกับข้าวอร่อยนะ ตั้งน้ำมันร้อนแล้วทอดทอดนะ ประมาณนี้นะ ดูนะ ดูนะ เนี่ย อร่อย ถั่วเน่าแผ่น เอามาใส่จอผักกาดก็ได้ เอามาใส่แกง เอามาตำน้ำพริกอะไรก็ได้ แต่ของสาวดอย สาวดอยจะเอามาชอบเอามาทอดกินเนาะ อันนี้ก็ซื้อเข้ามานะ ทำเองไม่มีเวลา มันช้า มันหลายขั้นตอน อันนี้ก็เราจะมาทอดถั่วเน่าก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ทอดปลาทูก่อน ทอดจนเหลืองๆ น่ากินนะ ฟังชื่อ ชื่อถั่วเน่า แต่ว่ามัน มันชื่อไม่เพราะ แต่จริงๆแล้วอร่อยนะ หอมด้วย กลิ่นมันก็จะเกือบๆคล้ายๆกะปินะ แต่ถ้าใครเคยกินเต้าเจี้ยวก็จะรู้ แต่ว่าอันเนี้ย อันนี้เขาจะเอาแบบถั่วเน่ามาทำเป็น มาทำเป็นแผ่นเนาะ ทำเป็นแผ่นแล้วก็ตากแห้ง หลายๆคนนะ โดยเฉพาะพี่น้องคนเหนือนี่จะรู้ จะรู้จักนะ สาวดอยว่า พอทอดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ พอทอดถั่วเน่าเสร็จ เดี๋ยวมาทีนี้ก็มาทอดปลาทูเค็ม ปลาทูเค็มนะคะ ปลาทูเค็ม สาวดอยจะชอบกินนะ แต่ว่ากินบ่อยไม่ได้ เพราะว่าสาวดอยเป็นโรคกระเพาะ แล้วก็ไอ้สูตรเนี่ย ไอ้ปลาทูเค็มเนี่ย เวลากินแล้ว โอ้โห เราต้องไปซื้อยาโรคกระเพาะไว้ มาสำรองไว้ อันที่จริงถ้าเราจะห่อใบขมิ้น ปิ้งเอาย่างเอาก็ได้ หรือว่าจะปิ้งย่างแบบนั้นแหละ ไม่ต้องห่อใบขมิ้นก็ได้ แต่อันเนี้ยยุคนี้เพื่อความรวดเร็วทันใจค่ะ ยังไม่มีเวลาก่อไฟก่อถ่านนะ ทอดเอานี่แหละ ทอดเอานี่แหละ ไวดี นี่สูตรของสาวดอยนะ ก็ทอดปลาทู ปลาทูเค็มทอดเสร็จแล้วก็เราก็จะเอาบีบมะนาวใส่หน่อยหนึ่งเนี่ย สาวดอยจะชอบแบบนี้ อันนี้มาทอดปลาทู ทอดปลาทูให้ ให้ ให้สุกได้ที่ แต่ปลาทูนี่ก็ไม่ต้องทอดเยอะหรอกว่าเนาะ แล้วสาวดอยก็จะชอบใส่ ใส่อันนี้นะ ใส่หอมแดงซอยเนาะ โอ้ อร่อย อ่ะ ตอนนี้ปลาทูของเราก็ทอดเริ่มจะได้ที่ละ นี่ก็จะเป็นพริกทอดนะคะ แล้วสาวดอยก็จะชอบใส่รวมลงไปเลย ใส่พริก ใส่พริกลงไปคั่วพร้อมกับปลาทูตอนที่ปลาทูมันจะมันได้ที่แล้วเนาะ อ่ะ ระเบิดสิคะ ดีนะที่ที่ผ่าพริกไว้ ถ้าไม่ผ่านี่ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเลยนะ เคยเจอแล้ว ทีนี้คั่ว คั่วกันไป คั่วให้พริกมันสุกก่อน พอพริกมันเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็ค่อยใส่หอมแดงต่อ อ่ะ ตอนนี้พริกก็ทยอยแล้วนะ ทยอยจะเริ่มสุกได้ที่ละ ทำไมต้องทำแบบนี้ทีละขั้น เพราะว่าหอมแดง เวลาหอมแดงลงปุ๊บ พริกมันจะมันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันเป็นอะไรไม่รู้ ถ้าใส่หอมแดงลงไปก่อน พริกคั่วพริกสุกยากมาก ก็เลยต้องให้พริกเจอน้ำมันจะๆด้วยตัวเองก่อน ทำไมต้องเอามาใส่กับปลาทูก็คือความเผ็ดของพริกมันจะได้ซึมเข้าไปในตัวปลาทูด้วย แล้วพริกนี้ก็กินเวลาก็จิ้มเนาะ กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยนะ จ้ำเอา จ้ำแล้วก็พริกนี่ก็กินด้วย สาวดอยชอบกินเผ็ด <laughs> แล้วแต่นะ ทีนี้ โอ้ยเนาะ ไม่ได้เอาอันนี้มาสำรอง เอาไงดี อ่ะ ทีนี้ก็ได้ที่แล้วเราก็ใส่ ใส่ค่ะ สาวดอยก็จะชอบ จะชอบ อันนี้ด้วยนะ หอมแดงอ่ะ บางคนเขาทอดปลาทูเค็มแล้วเขาก็ยำ เขาก็เอาไปยำเลย แต่สาวดอยไม่ยำอ่ะ สาวดอยไม่ ไม่ ไม่ชอบกินหอมแดงดิบๆเท่าไหร่ ยังไม่หมดไม่เป็นไร อย่างน้อยก็คั่วให้มันนิดนึงนะ อาจจะไม่ได้สุกอะไรมากมาย นี่ แล้วเราก็จะลงมาคั่ว คั่วพริก คั่วใส่รวมกันเลยทีนี้ นี่ ก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้แหละ เนาะ สำหรับเมนูนี้เป็นเมนูชาวดอยกินง่ายอยู่ง่าย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันเนาะ เมนู สาวดอยสตอรี่ค่ะ